สวัสดีครับ วันนี้ครับทาง COMPGamer ขออาสาพาทุกคนเริ่มต้นกับเกม Fantasy Frontier ฮะ โดยเกม Fantasy Frontier เนี่ยเป็นเกม MMORPG ครับที่มีความ fantasy สูงมาก ไม่ว่าจะในเรื่องของรูปลักษณ์เนื้อเรื่องหรือระบบต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราข้ามน้ำเลยแล้วกันนะ โดยในคลิปนี้ครับเราจะเริ่มกับการแนะนำสายอาชีพครับที่มีให้เล่นมากมายนะถึง แปด คลาสด้วยกัน แล้วก็จะดูกันถึงระบบสร้างตัวละครครับ โดยเราจะเริ่มกับอาชีพแรกกันก่อนนะฮะ กับ Guardian นักดาบครับที่มีค่าพลังเนี่ยจัดว่าสมดุลมาก แล้วก็มีความสามารถโดดเด่นด้านการป้องกันนะ ต่อมาเลยครับ Duelist ครับ นักดาบคู่ที่ทำความเสียหายต่อเนื่องกับเป้าหมายได้นะ มี skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยบาดเจ็บเลือดลดเดินช้านะฮะ เล่นกับสถานะ ส่วน Ravager ครับ นักรบขวานคลั่งฮะ ที่มีทักษะจู่โจมที่รุนแรงมาก แถมยังเป็นกลุ่มอีก แต่ว่าก็ต้องแลกกับทักษะด้านป้องกันครับที่น้อย Gunslinger ครับ มือปืนคู่นะฮะ เน้นการคุมระยะ แล้วก็มีทักษะประเภทกับดักครับ และก็ skill จู่โจมมากมาย Grenadier ครับ พลปืนใหญ่นะฮะ สร้างความเสียหายเป็นกลุ่มครับ รุนแรง แล้วก็มี skill หรือทักษะเนี่ยประเภทสร้างป้อมปืนหรือว่าอาวุธต่างๆนะมาช่วยเหลือในการโจมตี Bard ครับ นักดนตรีฮะ ใช้ดนตรีในการช่วยเหลือฟื้นฟูสนับสนุนแก่เพื่อนร่วมทีมครับ จัดว่าเป็นสาย support Wizard ฮะ จอมเวทที่จู่โจมด้วย skill ระยะไกลที่มีมากมายครับ รุนแรงแล้วก็สามารถจัดการศัตรูได้ทีละจำนวนมาก ส่วนอาชีพสุดท้ายครับ Sorcerer ฮะ ผู้ใช้ศาสตร์มืดฮะ ที่เน้นไปในด้านการ debuff ศัตรูนะซะส่วนใหญ่ เพื่อให้เพื่อนเนี่ยสามารถจัดการได้ง่ายครับ โอเคครับ ถึงตรงนี้ฮะ ก็เราจะต่อกันในส่วนของการสร้างตัวละครครับ ในเรื่องการสร้างตัวละครเนี่ยก็ต้องจัดว่ามีตัวเลือกให้มากพอสมควรฮะ อย่างเช่นการเลือกเพศชายหญิง แล้วก็เป็นทรงผมครับที่มีให้เลือกถึงเกือบสิบทรงครับ ใบหน้า สีผิว สีผม และสีของดวงตาครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกแต่งได้ฮะ โดยคลิปต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ Eidolon หรือคู่หูประจำตัวครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ